ครับผมสวัสดีครับพอกันตอนบ่ายครับพี่น้องครับ ส่งนักรบส่งนักรบพี่น้องมื้อนี้มีคิวมาส่งนักรบครับผม <laughs> โทรหากันอย่างดีนี่ครับป๋าผู้คนจะมารับนกครับผม ป๋ามาถึงโน้นแล้วบอกผมว่าจะมาจอดล่มนี่ป๋ามาจอดก่อนไหม
พอดีเลย
<laughs> ว่าอยู่ว่าป๋าอยู่ไหนว่าสันว่า เอานกมาส่งป๋าครับพี่น้อง นกมาส่งป๋าครับผม
นี่ครับ มาส่งทาง
<laughs> ครับผมเอานักรบมาส่งป๋าครับเอาทอดป๋าในเด้อ50 บาทเด้อ โอ้ย ได้เสียกงอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวสั่งเอาใหม่ก็ได้เนาะ
<laughs>
ที่นี่มันไม่มีที่สั่งอ่ะ
นี่ป๋า
สั่งไปชากเพราะไป
มันคิวหลายครับกงก็ได้นี่ครับผมนกต่อมาส่งป๋าครับนี่กงอย่างดีป๋าแข็งเป๊ก นี่แข็งอย่างดีเลยแหละกงอ่ะ
นี่อะไร กินข้าวเปลือก
350 ฮะ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกแล้วก็ผสมเม็ดมิลเลตน้อยๆนะป๋า
เม็ดมิลเลต
เม็ดมิลเลตน้อยๆมันส่วนมากข้าวเปลือกมันจะไม่ค่อยกินเยอะเท่าไหร่
อืม
ตามตลาดมีอยู่มั้งร้านขายอาหารสัตว์นะจะมีอาหาร
เพิ่งมี
เหยื่ออาหารนกเขาชวาน่ะเม็ดน้อยๆนะ
อ๋อเป็นน้อยๆขาวๆดำๆแดงๆ
แม่นมันสามสีน่ะนะ นะครับมาส่งป๋าครับผม
ตัว นี้สู้แน่เนาะ
พอโทรหากันอย่างดีที่ไหนได้จอดรถข้างกันอีก <laughs> โอ้
ไม่ต้องห่อแล้วมั้งเนาะ
ไม่ต้องห่อแล้วมันอยู่อย่างนี้แหละโล่งๆดี เอาป๋าเอาเด้อบักหำเด้อไปเก่งๆกับป๋าเด้อจับเฉลยให้ป๋าเด้อ
จับเลยเพราะมีบ้างมันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนี่ยนกแถวเนี้ย
จะให้มาส่งมากับรถนกป๋าก็ไม่เอาครับผมก็เลยต้องได้มาส่งเองเลย
เพราะว่าเอาใส่กล่องมาเห็นแล้ว
ไม่ค่อยขันนะหลายวันกว่าจะขันใช่ไหม
โอ้ ดูแล้ว ครับ มาถึงหลายวันกว่าจะขันก็ปล่อยไปเลยตัวหนึ่ง
เอาปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งเคยสั่งมาแล้ว
ปล่อยไปแล้ว ครับ
โอ้ย
มันไม่ขันทำไงไม่ขันดิ้นอย่างเดียว
ยังดีนะเนี่ยว่าผมอยู่ไม่ไกลจากป่าเท่าไหร่
อยู่หนองคายตรงใช่ไหม
<laughs> เดินทางมาร่วม100 กิโลครับผมประมาณ90
อยู่ในตลาดหนองคาย
ยังไม่ถึงป่านี่อยู่อำเภอน้ำสวยเนี่ย
เส้นเป็น
เส้นใหญ่นี่แหละ เลยแยกอำเภอเพนไปหน่อยนึง
อ๋อ
ป๋าก็เพิ่งมาถึงบ่
ผม ก็ถึงแป๊บๆก็จอดรถก็ว่าจะลงนี่ครับว่าจะ
เหรอ ผมว่าอายุใครมาจอดสวมร่มก่อนวะมาอย่ามาจอดร่มตรงนี้
พักอยู่นี่เลยว่าเดี๋ยวคงมาถึงแล้วว่างั้น
กันจิเลยพาเด็กน้อยไปเที่ยวไอ้ วัด
คำชะโนด
คำชะโนดนะครับ
ครับไปดู ไปนี่ก็ไปตามทาง ไปแล้ว
ป๋าอยู่นี่จากนี่ไปไกลไหม
ก็อยู่นี่ประมาณ 6-7 โล
อ๋อ
เข้าไปเนี่ย
6-7 โลเองบ่
ครับ
อ๋อ
ใกล้ แล้วก็จาก สวนมะพร้าวผมไปถึงคำชะโนดก็ประมาณ10 โล
เอาป๋าทำสวนมะพร้าวบ่
ครับมะพร้าวน้ำหอม
โอ้ได้เก็บยังเก็บลูกยัง
ก็กำลังจะ
ฮะ
เริ่ม เก็บปีนี้
บ่
ครับ
อ๋อหลายไร่บ่ป๋า
ต้นใหญ่ๆ 10 ไร่
โอ้10 ไร่เยอะนะนี่
400 กว่าต้น
400 กว่าต้นปาดโถ
ของไงลูกเขย
<laughs> ป๋ามีนกยักษ์ตัวอยู่บ้าน
ยังไม่มีเลยมีแต่นกไอ้นก
อ้าวไม่บอกก็จะได้เอาเฉลยมาให้ด้วย นกที่ต่อได้นะ
มีแต่ว่าจะหาเอามาต่อเอานี่ว่ากันแล้ว
ฮะ อ๋อจะต่อเอง
ครับ
<laughs> ว่าคนชอบครับผมคนชอบนกเขาครับ
อยู่บ้านก็มีทีนี้ก็ ปล่อยไปหมด
อืม
พวกฮะขอมันก็ให้เอาเขาไปหมด
อ๋อเมื่อก่อนก็เลี้ยงหลายตัวอยู่
ยัง ครับทีนี้ มาอยู่นี่ก็เลยทางโน้นก็ปล่อยนกเฉลย
อืมไม่ได้เอามาด้วย
ไม่ได้เอามาด้วย
อ้าวตัวเก่งไม่เอามานำแล้ว
ไม่ได้เอามาปล่อยให้พวกเอาให้พวกไปใช้
<laughs> อ่า เออเออเออ เอา มารบกวน
ถ้า มีดีๆไงก็เดี๋ยว
ไอ้แบบเก่งๆให้ผมเจอก่อนมันมีคนตามคนแก่ตามบ้านเขาเลี้ยงอยู่
ตามใจตามหลักอยากได้อ่าง
อยากโอ
เห็นเปิดคลิปอ้ยู่เรื่อย
ยอ่างไอ้ตัวนั้นที่ป๋าถามมันเขาแบ่งไปแล้ว
แล้วติดดีอ่ะ
เอ้ยติดดีตำรวจเอาไปตัวนั้นน่ะ
โอ้
ตำรวจขอนแก่นเนี่ยเอาไป
แล้วมัน อ่างหลายคำเนี่ย
เออหลายคำอยู่ป๋าหลายคำอยู่
ชอบ
ชอบชอบใช่ไหมเดี๋ยวได้ถ้าผมบอกทั้งนั้นน่ะ
ครับ
อืม
เฉลยก็เอา
เออเฉลยก็เอาใช่ไหมเออเออเอออ่างอ่างขอให้เป็นอ่างอะนะ
ถ้าอ่าง ถ้า ได้อ่างต่อได้ก็ดี
อืม เดี๋ยวหาให้แต่งั้นตอนนี้มันไม่ได้จังหวะมันนะมันออกไปหมดแล้วนกที่ว่ามันอ่างอ่างอ่ะ
ครับ ครับเพราะว่านั่น
เดี๋ยวพอรู้แล้วอย่างนี้ก็เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ป้า
งานนี้กำลังเพิ่งจะ ครับเพิ่งจะถ่ายผลกันนกป่าก็เพิ่งจะเข้า
ไม่เป็นไร อืม ใช่ใช่ใช่มันยังไม่ห้าวเลยเมื่อเช้าผมไปต่อยังไม่เข้าอยู่แต่ไม่เหยียบ
ครับมันยังไม่เข้าเท่าไหร่
เออยังไม่ห้าวเท่าไหร่
เข้าไปอยากชะงักดูแล้วก็ดู
มันดูแล้วมันก็พักๆหนึ่งมันสู้แล้วมันก็ออกไป
ครับ
เออ จะเป็นอย่างนั้นนกช่วงนี้
มันยังไม่สุดแท้ไง
เออยังไม่ถึงยังไม่ถึงอุ้ยไม่เหมือนแถวโน้นนะแถวในเมืองเนาะมัน
ครับ
นั่นมันคึกตลอดเวลาเลยทั้งปีเลย
ทั้งปี เพราะข้าวมันมีทั้งปีมันกินสมบูรณ์ทั้งปี
เนาะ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 มันเป็นที่อาหารมันด้วยใช่ไหมป๋าอืมผมก็ว่าอยู่ผมมาอยู่นี่เอ๊ะทำไมมัน ใกล้ๆปีใหม่มันเหยียบอยู่นะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นมันข้าวเหลือง
ช่วงข้าวสุกเกี่ยวข้าวเสร็จนะ
ข้าวเหลืองตอนนั้น
เออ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 
มักจะเข้า
เอ๊ะถึงว่าคนต่างจังหวัดเขาต่อนกมันเป็นฤดูของมันจริงๆนะ
เป็นฤดูเป็นฤดูเพราะ
เออเออไม่ใช่
ที่มันข้าวมันก็ไม่ค่อยจะมีกัน
ไม่ใช่จะต่อได้ตลอดเวลา
ครับ
อืม
เพราะว่าข้าวเขาไม่ค่อยได้ทำไงแถวนี้
เออครับผม
จะมีดอกหญ้าอะไรก็อะไร
อืม
กันได้น้อย
อืมอืมอืม
ไม่เหมือนแถวทุ่ง
โอเคโอเค
มันข้าวมันเยอะ
ครับผมบรรยากาศการมาส่งนกป่ากับซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวสิเลยไปเที่ยวน้ำครับพี่น้องเดี๋ยวลาไปก่อนครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ